ทรูแบงคอกยูไนเต็ดก็เก็บ3คะแนนไปได้ครับเอาละครับ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ระยองเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวามาปฐมพลยังคืนมาที่วรชิตเอาละครับชัยวัฒน์เข้าซ้ายด้วยลองไหมมองข้างในแล้วก็ลองยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงครับลองซัดเองเลยนะครับชัยวัฒน์บุราณ
ของการท่าเรือ FC นะครับเจาะเข้าไปไม่ได้ก็ลองส่องจากนอกกรอบเขตโทษระยะมันค่อนข้างไกลนะครับยิงนะน้ำหนักได้แล้วแต่ว่าทิศทาง
มาสวยครับยอดรักมองข้างในแล้วครับแล้วก็ยอดโด่งมาลูกนี้สอดมาโขกแล้วก็โอ้โหโดนไม่ดีครับ อาทิตย์ครับขยับเข้ามาได้เปรียบแล้วครับแต่ว่ามงไม่ตรง
ไม่ได้ทั้งน้ำหนักแล้วก็ทิศทางแต่ว่านี่หนีแล้วก็ปาดหน้าฟรานปูโตสมาได้นะครับสุดท้ายมาได้โมง
ครับยอดรักตั้งป้อมแล้วก็เปิดโค้งมาลูกนี้มงสกัดมาไม่ดีเท่าไหร่ยังเก็บได้วสุศิวกิจกดลูกนี้โอ้โห เกือบไปครับ โอ้พยายามจะฟ้องว่าเป็นเซฟแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ให้นะครับเป็นเตะจาก
ว่ายิงได้ใกล้เคียงมากนะครับกับตันทีมวสุศิวกิจเนี่ยบอลโยนมานะครับในกรอบเขตโทษมีผู้เล่นของระยอง2คนแล้วมาถึงวสุศิวกิจครับจับขวาแล้วซัดด้วยขวาบอลติดไซด์ก้อยนะ
ให้อากินาโด ยัดมาตรงกลางแล้วเสียอะไรครับแล้วปฐมพลดักได้ก้มหน้าแล้วซัดลูกนี้โอ้โหไม่ตรงครับ โอ้โหเนี่ยครับข้างในท่าเรือเนี่ยมี3คนครับหันไปมองใหญ่ครับนี่
ยิงอย่างนอกกรอบเขตโทษบอลเหินข้ามคานไปนะครับ
ยังให้ไม่ได้บดินทร์เล่นกับปฐมพลย้อนกลับมาสุพนันลองยิงลูกก็โอ้โหเกือบไปครับโอ้โหจังหวะยิงของสุพนันบุรีรัตน์
นะครับแต่ว่ามันไม่เข้ากรอบครับดูจังหวะคืนกลับมาของปฐมพลครับจับแล้วใส่เลยครับสุพนันโอ้โหบอล
บอลของลวินโมอองกลับมาที่ยอดรักอ้อมบอลมาแล้วครับแล้วก็เปิดโด่งมาลูกนี้จังหวะอาทิตย์บอล2ได้ยิงแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับระยองขึ้นนำท่าเรือไปแล้ว
FC ได้ประตูออกนำการท่าเรือ FC ไปแล้วนะครับ1-0จากทางฝั่งซ้ายนะครับเปิดเข้ามาครับยอดรัก แล้วเนี่ยครับมันมีโชคนะครับเพราะว่าวสุศิวกิจป้ายจังหวะเดียวเข้าไปในกรอบเขตโทษครับแล้วบอลมาถึงดาวิดคุยว่าไม่ต้องจับเลยครับยิงจังหวะแรกเลยเนี่ยครับโอ้โหทิศทางนี่ถือว่า พอดีพอดีเป๊ะเลยนะครับมาแล้วบอลมันลอดขาด้วย
ยังหาเหลี่ยมเปิดไม่ได้ครับปฐมพลสุดท้าย จะล็อกไปเองให้มันโอ้โหโดนสไลด์วิสินยังปล่อยแล้วก็สุพนันมีโอกาสได้เปิดเข้ากลางมงไม่โดนโล่งๆสัตว์โอ้โหไม่ตรงครับโอ้โหดูบูย่าครับโอกาสทองเลยครับที่ท่าเรือจะตีเสมอแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบ
นะครับแต่ว่ายิงเหินข้ามคานออกไปดื้อๆเลยครับลอนซาน่าดูบูย่า ตรงนี้ไม่ฟาวนะครับผู้ตัดสินเห็นจังหวะได้เปรียบก็ให้เล่นต่อไปเลยครับเนี่ยบอลมาถึงเจ้าตัวแล้วก็ไม่มีตัวประกบเลย
เรือหลังจากที่ตกเป็นรองวรชิตว่างเลยครับวรชิตมองข้างในแล้วเปิดมาลูกนี้แล้วยิงอีกทีนึงคราวนี้ก็โอ้โห ยังพลาดอยู่ครับเปลี่ยนมาเป็นวิลเลนโมต้าบ้าง
ก่อนหน้านี้เล่นโมต้าพลาดบ้างเลยครับยิงโดนไม่เต็มเลยครับ เหมิดเข้ามานี่ คือพยายามจะยิงแล้วแต่ว่า
สร้างความอันตรายได้มากขึ้นครับปฐมพลเจียวหาก่อนครับปฐมพลหลบคนแรกมาได้ปฐมพลไหลต่อมาลูกนี้แล้วก็โมต้ายิงติดบล็อกสุดท้ายจะมงที่นึงก็ไม่ได้อีกครับโอ้แล้วกลุ่มที่ศีรษะทั้งคู่ครับ
เนี่ยครับ โอ้ ไปศีรษะกระแทกกันเลยครับดูโบย่ากับ
เจียวหาก่อนครับบดินโยกหลบคนแรกมาได้บดินยังมาอยู่บดินไหลมาลูกนี้วรชิตลองซัดดูแล้วก็โอ้โหชนคานครับโอ้นี่สารภาพแล้วครับกรกฎครับได้แต่มอง
มันฮุกลงพอดีด้วยนะครับบอลมีฉลับเลยครับลูกยิงไกลอีกแล้วครับของการท่าเรือ FC โอ้โหนี่ยอมแล้วนะครับ
ครับวรชิตโยนโด่งมาแล้วก็โอ้โห ใครโดนอะไรครับตัวลอยไปเลยบอลจังหวะ2ได้ลองยิงลูกนี้ยังติดบล็อกยังมาเข้าทางทีครับปฐมพลซัดลูกนี้ตรงตัวครับโอ้โหกรกฎครับเอาเข้าซองไว้ได้
ผล เนี่ยครับพยายามจะหาช่องเจาะเข้าไปโอ้โหแต่ว่าแนวรับยืนกันแน่นนะครับยิงตรงนี้ก็ไปตรง
สินเป่าจบครึ่งเวลาแรกดีกว่าครับโอ้โห ถือว่าเข้าได้หนักเลยครับก็เป็นระยองครับนำมาการท่าเรืออยู่ครับวรชิตเปิดโด่งมาลูกนี้ได้โขกด้วยแล้วโอ้โหไม่ตรงครับน่าเป็นฟานบูโตสเลยครับ หลุดกรอบไป
โอ้โหแล้วตรงนั้นเนี่ยผู้เล่นของการท่าเรือเนี่ย 2-3 คนนะครับแต่ว่าฟรานปูโตสเนี่ยโขกกดไม่ลงเลยครับนี่ได้โขกเต็มศีรษะแล้วนะครับแต่ว่ามัน
ครับวรชิตโยนเสาแรกแล้วก็บอลเลยมาได้ยิงแล้วก็โอ้โห ยืนอยู่ถูกตำแหน่งพอดีกรกฎครับรับเอาไว้ได้
มากขึ้นเรื่อยๆที่จะได้ประตูตีเสมอนะครับลูกเตะมุมของวรชิตบอลตกพื้นที่ยิงตรงนี้บอลมันไม่แรงพอเลยครับ
คุยว่าครับเป็นบอลทุ่มของท่าเรือ การท่าเรือให้วรชิตพลิกมาได้หนึ่งครับวรชิตจี้หาแล้ววรชิตไหลต่อมาลูกนี้วิเลนโมต้าได้ซัดดูหูโดนไม่ดีอีกครับหลุดกรอบไป
บอลมันเฉือนหลังเท้าครับโดนไม่เต็มเรือนี่มาเรื่อยๆเลยนะครับ นี่จังหวะก่อนหน้านี้ครับ ยิงโดนไม่เต็มนะครับดุมโบย่าพยายามจะแปมาแต่ว่าบอลเข้ากรอบจริงเลยครับโอ้โหนี่เกือบจะสกัดโดนแล้วผิดเหลี่ยมเหมือนกันนะครับเฉลิมพงศ์
บดินฝากวรชิตแล้ว 1-2 มาลูกนี้ไม่ถึงยังเก็บบอลได้เควินไหลไม่หลุดอีกยังลองยิงลูกนี้แล้วก็ติดเซฟตัวซ้ำมาไม่ทันครับโอ้โห สกัดออกไปก่อนนะวสุศิวกิจ
เนี่ยยังตามมาสกัดทิ้งออกไปได้เนี่ยครับด้วยความที่ว่าแนวรับของระยองเนี่ยยืนกันแน่นไปหมดเลยครับก็เลยต้องยิงไกลเลยครับท่าเรือโอ้โหยิงไกลตรงนี้เข้ากรอบยิงแต่ว่าก็โดนกรกฎน่ะปัดออกมาได้แล้วครับแล้วตัวซ้ำนี่ก็ถือว่าอยู่ห่างนะครับบดินทร์พยายามจะวิ่งเข้ามาซ้ำแล้วกันแน่นในกรอบเขตโทษเต็มไปหมดเลยครับยังลุยไหมครับท่าเรือ
ปกรณ์เปิดมาแล้วก็สกัดไม่ดีโอ้โหไม่เข้าประตูตัวเองซึ่งงั้นครับโอ้โหจังหวะของเตียโกซิวาครับ โอ้ท่าเรือครับตีเสมอเป็น 1-1 แล้ว
นี่กลายเป็นการทำเข้าประตูตัวเองนะครับของผู้เล่นระยอง FC โอ้โหนี่ด้วยความเปิดมาตรงนี้มันไปกดดันแนวรับของระยองเลยครับ โอ้สกัดผิดเหลี่ยมแล้วตรงนี้ช่วยไม่ไหวแล้วครับกรกฎบอลเข้าประตูไปเอาแล้วครับท่าเรือตีเสมอได้1-1แล้วเวลายังเหลือพอด้วยนะครับโอ้โห คือถ้าปล่อยให้เลยมาเนี่ยข้างหลังก็มีผู้เล่นของท่าเรือเตรียมรอเข้าชาร์จอยู่นะครับก็ถูกบังคับให้จำเป็นต้องสกัดนะครับสำหรับเดียโก้ซิล
กลับไปใหม่ครับ ข้างหลังมีแล้วถึงด้วยครับครับบดินทร์ข้างในว่างอยู่เปิดมาธีรศักดิ์ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับสำรองทีเด็ดอีกแล้วครับธีรศักดิ์เผยพิมายครับซัดให้กับการท่าเรือพลิกนำระยองแล้วครับ2-1
ไปแล้วคราวนี้ไม่พลาดครับดูจังหวะตรงนี้แหละครับอู้จับนี่พลาดเองแล้วพอโดนบดินทร์ฉกได้นี่ปาดมาให้กับธีรศักดิ์ไม่เหลือแล้วครับ แทบจะล่อเป้ากับกรกฎเลยต้องโวยแนวรับครับโอ้โหนี่เตะก็ไม่โดนนะครับชิงจังหวะเล่นบอลได้ก่อนครับ สำหรับบดินทร์แล้วเปิดมาตรงนี้นี่บังคับยิงให้เข้ากรอบเท่านั้นเลยครับสำหรับธีรศักดิ์
สุดท้าย ณัฐวัฒน์เปิดมาไม่ดีเท่าไหร่ไอซักคอนนี่โมสกัดได้บอลจังหวะ2กินอาเป็นเอกชัยลองยิงไกลโอ้โหลูกนี้ไม่ตรงครับจังหวะซัดไกลของเอกชัย
กำลังขาของว่าเพิ่งจะลงมาได้ไม่นานโอ้โหนี่ยิงไกลมากๆครับ แต่ว่าบอลมันไม่ฮุกลงเลยครับไปตกหลังประตูก็หลุดออกนอกกรอบไปครับลูกยิงไกลของนี้จะเสียเพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับตามหลังแค่สกอร์เดียวยังมีลุ้นแบ่งแต้มนะครับกับช่วงเวลาที่เหลือ
ปกรณ์ให้ต่อมาแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โห ธีรศักดิ์เผยพิมายครับอู้กลับตัวซัดลูกนี้นี่ฝังเลยครับ3-1ครับ
กับช่วงเวลาที่เหลือนี่ไม่น่าไล่ทันแล้วครับดูตรงนี้จะมีอะไรหรือเปล่าครับโอ้โหกลับตัวมาได้ยิงจังหวะแรกเลยครับธีรศักดิ์ ไม่มีล้ำหน้าชัดเจนอยู่แล้วนะครับ โอ้โหหมุนตัวยิงทันทีเลยครับแล้วทางฝั่งของเฉลิมพงษ์เนี่ยตามเข้ามาบล็อกไม่ทันเลยครับ โอ้โหเฉียบขาดมากครับธีรศักดิ์ฤดูกาลที่แล้ว15ประตูให้กับท่าเรือนะครับโอ้โหฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทนัดแรกมี2ประตูไปแล้วครับธีรศักดิ์
แล้วก็7 นาทีนะครบแล้วผู้ชิมดูเวลาแล้วก็เป่าจบเกมครับโอ้โหเป็นเกมนัด เปิดสนามไทยลีก1ที่สุดมันเลยครับระยอง FC ครับแพ้ต่อการท่าเรือไป1-0